สวัสดีครับ พบกับ Vapor Channel นะครับ วันนี้จะให้ดูอะตอมตัวหนึ่งนะครับ ที่ส่งมาจากค่าย Steel Vape นะครับ ได้รับความกรุณาจากพี่ที่ช่อง hi_jk เหมือนเดิมนะครับ ตัวนี้เป็นอะตอมหยดสูบนะครับ ให้ดูกล่องกันก่อนนะครับ นานทีเราจะเห็นอะตอมที่มีกล่องลักษณะแบบนี้นะครับ เป็นภาพ drawing มานะครับ ให้เห็นทั้งด้านหน้าแล้วก็ด้านข้างของอะตอมนะครับ เข้าใจว่าที่ให้เห็นด้านข้างมาอย่างเนี้ย แล้วเป็นภาพ drawing อ่ะ เพราะว่านี่เป็นการโฆษณาจุดขายของเขานะครับ เพราะว่ามันเป็นอะตอมที่สามารถเปิดฝาได้แบบนี้นะครับ นี่ด้านข้างนะครับ นี่ด้านหน้านะครับ ด้านหน้าก็จะเขียนว่า Expert Cloud Chasers ทางพี่เขาไปถามทาง Steel Vape แล้วนะครับ ว่าเจ้าโลโก้ด้านหน้า 2 อันเนี้ยที่เหมือนตา 2 อันแล้วอันนี้เป็นปากยิ้มเนี่ยนะครับ ไอ้เจ้าตา 2 อันเนี่ยหมายถึงอะไร ทางพี่เขาเรียกเป็นเครื่องหมายข้าวหลามตัดนะครับ ทาง Steel Vape เขาตอบกลับมาว่าเป็นเครื่องหมายของ Double Black Diamond นะครับ เพชรสีดำคู่ ซึ่งมีความหมายถึงความเป็น Expert ทั้งสองด้านนะครับ เข้าใจว่าเป็นทั้ง Expert ทั้งเรื่องกลิ่นแล้วก็เรื่องควันนะครับ นั่นเลยทำให้อะตอมตัวนี้มีชื่อว่าแทน EXRDA ด้วยความเป็น Expert นั่นแหละครับ เขาก็เลยย่อมา อันนี้มโนล้วนๆนะครับ <laughs> แต่น่าจะมีที่มาที่ไปทำนองนี้นะครับ โอเค มาดูในส่วนของอะตอมกันนะครับ <laughs> งงกันดีครับ เท่ปะมันเปิดได้แบบนี้ครับ จากภาพ drawing เมื่อกี้ แจ๋วเนาะ โอเค เดี๋ยวให้ดูในส่วนของอะตอมกันนะครับ ที่ช่างผมไปไหน โอเค อยู่นี่หนักประมาณนี้ครับ ผมว่าหนักพอสมควรอยู่เลยนะครับ คงเนื่องจากว่าเป็นอะตอมที่มีชิ้นส่วนหลายชิ้นส่วนหน่อยนะครับ ตัวนี้เป็นอะตอมขนาด 25 มิลนะครับ สูงประมาณ 36 มิล ถึง top cap ประมาณ 50 มิลนะครับ ขนาดใช้ได้เลยนะครับ ทีนี้เรามาดูในส่วนของให้ดูโดยรอบกันก่อนแล้วกันนะครับ โอเค โดยรอบประมาณนี้นะครับ อันนี้นะครับ Double Black Diamond นะครับ ทีนี้มาดูในส่วนของ Drip Tip แล้วกันนะครับ Drip Tip เป็นเกลียวแบบนี้นะครับ ตัวนี้เนี่ย ข้อดีจังๆ นอกจากไอ้เจ้าบานพับสวิงแล้วอ่ะ คือการให้ Drip Tip มาถึง3อันนะครับ ความหนาไม่เท่ากันนะครับ 2 ตัวนี้สังเกตนะครับ ให้ดูตัวแรกที่ผมใส่มานะครับ หน้าตาเป็นแบบนี้นะครับ ด้านล่างเป็นตัวการ Spit Back นะครับ แล้วก็ตัวต่อมา ตัวนี้เป็น Drip Tip Delrin เหมือนกันนะครับ หน้าตาทำนองนี้นะครับ ด้านล่างก็เป็นตัวการ Spit Back เหมือนกัน ตัวนี้จะพิเศษตรงที่มีแหวนปรับรูลมมาให้นะครับ มาให้ทั้งหมด4รูลมนะครับ 4 รูนะครับ เราสามารถถอดแหวนปรับรูลมออกมาได้แบบนี้นะครับ ชิ้นนี้เป็นโลหะนะครับ แล้วก็จะมีโอริง1เส้นนะครับ โอเค ขอใส่คืนนะครับ ส่วนอีกชิ้นหนึ่ง ผมชอบเวอร์ครับ เพราะว่าตัวแปลง Drip Tip ใช้กับตัวแปลง Drip Tip 510 นะครับ แล้วเจ้าตัวแปลง Drip Tip เขาเนี่ย มันเป็นโลหะชิ้นเดียวกันมาเลย คืออยากให้หลายค่ายใช้ตัวแปลง Drip Tip ลักษณะนี้นะครับ คือเป็นชิ้นเดียวแล้วเป็นโลหะเนี่ย ผมว่ามัน work กว่าเป็น Delrin มาครับ ไม่รู้นะครับผมไม่ชอบตัวแปลงที่เป็น Delrin เลย หรือว่าเป็นทั้งโลหะทั้ง Delrin อะไรเงี้ย บางทีมันแยกชิ้นกันได้นะครับ แต่ถ้าเป็นโลหะผมว่ามันแน่นหนากว่าครับ อึ๊บ พอดีไม่ได้ใส่ O-ring นะครับ เอ้ย ไม่ได้ใส่ ไม่ได้ชโลมน้ำยาหรือว่าวัสลีนอะไรเลยนะครับ โอเค ขอใส่ drip tip คืนแป๊บนะครับอึ๊บให้ดูโดยรอบอีกทีนะครับ เมื่อเปิดมาจะเป็นแบบนี้นะครับ เห็นเขาว่าเจ้าตัวเนี้ยการเปิดของเขาเนี่ยคือ 150 องศา ผมว่าคงต้องยึดแกนไหนเป็นแกนสักแกนนะครับ สมมุติเรายึดแกนนี้เป็นแกน 0 องศา วับ คือถ้า 180 มันต้องแนวนี้ใช่ไหมครับ แต่นี่มันได้ 150 องศาครับ ซึ่งมันก็พอเพียงกับการหยดละ การหยดหรือว่าการเช็คว่าสำลีของเรามันแห้งหรือยังนะครับ เชื่อมด้วยตัวยึดตรงนี้เป็นแม่เหล็กนะครับ แม่เหล็ก 4 ตัว 1 2 3 4 แล้วตรงนี้เป็นตัว ข้อต่อนะครับสำหรับตัวยึดบานพับนะครับ โอเค ด้านล่างเป็นแบบนี้นะครับ Design and Manufacture by Steel Vape แล้วก็ ตัวเลขนะครับ อะตอมตัวนี้ให้รูลมมา แปลกๆนะครับ เดี๋ยวผมให้ดู ดูตอนแรกนี่งงนะครับ สังเกตจากหน้าด้านนี้นะครับ มีฝุ่นนี้นะครับ สองตัวจะทะลุกันแบบนี้นะครับ ตัวใหญ่เนี่ยนะครับ แล้วด้านนี้เราเห็นละ เราสามารถเห็นรูลมละ แต่อีกด้านหนึ่งไม่เห็น คือเขาจะวางแปลกๆ เพราะว่า อะตอมตัวนี้เราสามารถใช้ได้ถึง4คอย คือเราสามารถใช้ได้เป็นคู่นะครับ2คอยหรือว่า4คอย เขาออกแบบได้ฉลาดมากครับ ลอง เดี๋ยวผมจะลองให้ดูนะครับ หมุนสังเกตดูลมโดยรอบนะครับ นะครับ ตรงนี้จะเว้นห่างกว่าช่วงนี้ละ ทีนี้ก็จะใกล้4รู แล้วก็จะห่างขึ้น เอาไว้ใช้ลักษณะนี้นะครับ เดี๋ยวผมลองให้ดู คือถ้าเราใช้เป็น4คอยเนี่ย เราจะต้องใช้เจ้ารูลมตัวใหญ่ตัวนี้นะครับ คือต้องเปิดให้เห็นรูลมตัวใหญ่ตัวนี้อย่างเงี้ยนะครับ แต่ว่า ถ้าเราใช้เป็น2คอย ขอด้านอีกทีนะครับ คือเบื้องต้น เราปิดรูลมตัวใหญ่ตัวนี้ซะ แล้ว เราสามารถใช้จาก โอ้เดี๋ยว ขอหมุนเข้ากล่องเลยแล้วกันครับ จะได้ดูง่ายๆหน่อย เมื่อเราปิดตัวนี้นะครับ เจ้าตัวใหญ่ทั้งสองด้านด้านหลังเนี่ย เราจะเห็นด้าน รูลมตัวเล็กเนี่ยนะครับ ถ้า2รูด้านนี้อีกด้านหนึ่งก็จะ2รูเหมือนกัน สังเกตนะครับ ใช้2รูท้าย1 2อันนี้ก็เหมือนกันนะครับ1 2คือแบบเข้าใจวาง รูลมมาให้ครับ ดังนั้นผมว่าคือขั้นแรกคือเราต้องรู้ก่อนว่าเราจะใช้กี่คอย แล้วเราค่อยเลือกเอานะครับ คือผมจะหมุน ถ้าเป็นผมผมจะหมุนดูก่อน จะหมุนตัวอะตอมเข้ากับ หมุนเด็กเข้ากับกล่อง แล้วทีนี้ก็มาดูมุมนะครับในการจะโมคอย อย่างถ้าผมจะใช้2คอย แล้วผมอยากจะให้มันสวิงแบบ ตรงกลางด้านนี้เลยอ่ะ เราก็ปิดตรงนี้ซะ เราก็ปิดไอ้เจ้ารูลมใหญ่ใช่ไหมครับ รูลมเล็ก ทีนี้ก็จะได้ละ และตรงนี้ก็จะตรงกลางด้วย พอเรารู้ว่า พอเราได้มุมตรงกลางแล้วนะครับ ทีนี้เราก็จะเลือกทีนี้เราก็มาสังเกตรูลมนะครับ ว่ารูลมเนี่ย มันก็จะอยู่สองข้างคือด้านนี้ กับด้านนี้ถูกไหมครับ แล้วทีนี้เมื่อเรารู้ว่ารูลมมันคือตรงนี้ละ เราก็สามารถโมลวดได้เลยว่า เราต้องโมที่คอยนี้ อันนี้รูลมนะครับแล้วก็คอยนี้ เอาลวดไว้ข้างบนรูลมนะครับ ขอ top cap ออกนะครับ แล้วการใส่ลวดนะครับ อันนี้เป็นเสาขั้วบวกนะครับ นอกนั้นเป็นขั้วลบ เราก็ใส่ขาสมมุติเราจะโมคอยนี้ใช่ไหมครับ เราก็ใส่ขาอีกข้างหนึ่ง มาที่ตรงนี้มาที่ขั้วบวกนะครับและขาอีกข้างหนึ่งมาที่ขั้วลบก็คือตรงนี้ แล้ว เราก็ หมุนน็อตออกนะครับ คลายมานิดนึง อีกอันคืออันนี้นะครับก็หมุน ปึ๊บ คู่ตรงข้ามกันแค่นั้นเองครับ เขาฉลาดในการออกแบบมากนะครับ เพราะว่าปกติเนี่ย อะตอมที่โมได้ถึง4คอยหรือว่า คอยเยอะๆหลายๆคอยเนี่ยคือเราจะต้องการเสาที่มันสูงขึ้นถูกไหมครับ แล้วมันจะใช้พื้นที่ไปเยอะ อย่างเช่นเคยเห็นอะตอมตัวหนึ่งที่แบบ โมได้6คอยครับ ก็จะมีเสาเหมือนเสาเวโลขึ้นไปแล้วก็แบบ1 2 3 3 3รูครับ อันเนี้ยมัน ผมว่ามันใช้4คอยโดยใช้ deck ตื้นๆแค่เนี้ย deck สั้นๆแค่เนี้ยแบบ เข้าใจคิดมากครับ คือผมว่าการออกแบบของเจ้านี้นี่ไม่ธรรมดาเลยตั้งแต่เจ้าบานพับสวิงของเขาละ ยันมาถึง deck แต่ว่าเราต้องปรับตัวกันนิดนึงนะครับในการใช้อะตอมตัวนี้เพราะว่าไม่ได้โมแบบ ง่ายเหมือนกับ เสาเวโลครับ โอเคเดี๋ยวผมขอไปนั่งใส่ลวด ที่คอยนี้แล้วก็คอยนี้ แล้วมาให้ดูกันนะครับ อ้อเดี๋ยวลืมไป พอเราใส่ลวดที่ขานี้แล้วก็ที่ขานี้ ในทางตรงข้ามกันก็อย่างนั้นนะครับใส่ทั้งสองคอยเสร็จ ก็จับไว้แล้วก็ เอาเกลียวขั้วบวกครับ ยัดไปแล้วก็ไขควงขันแค่นั้นแหละครับ โอเคแป๊บนึงเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าเป็นยังไง โอเคครับไปใส่ลวดมาแล้วนะครับ ก็ได้หน้าตาทำนองนี้นะครับใช้ลวดบ้านๆเลยครับ แคนตอน24 เกจแกน3นะครับกี่รอบนับเอานะครับผมหยิบมาจากในกล่องยาจำไม่ได้เหมือนกัน ก็ อย่างที่ให้ดูตอน เมื่อก่อนตัดไปเมื่อกี้นะครับ ว่าขาขั้วลบก็อยู่ตรงนี้นะครับ แล้วขั้วบวกก็ เอาไว้ตรงแกน คอยตรงข้ามกันก็เหมือนกันนะครับ อันนี้ขั้วลบนะครับ แล้วขาขั้วบวกก็มาตรงนี้แล้วก็ ไขควงขันยึดขั้วบวกไว้แค่นั้นเองครับ หลักใหญ่ใจความคือ ไอ้กลมๆที่เห็นในตามในคลิปเนี่ยนะครับ ตรงกลางเนี่ยคือขั้วบวก รอบนอกคือขั้วลบ เท่านั้นเองครับ ทีนี้เราก็จะได้ สวิงแป๊ะ โดยที่ ดูลวดนะครับ ว้า ลวดร้อนแดง แล้วเราก็สวิงอย่างนี้ได้แล้วครับ โอเค ผมขอไปใส่สำลีก่อนแป๊บนึงครับ แล้วเดี๋ยวมาดูกัน โชว์อีกทีครับ ว้า โอเคครับ แป๊บนึงครับ เดี๋ยวดูกันครับ แล้วช่วงเวลาแห่งการรอคอยก็มาถึงนะครับ เอ๊ะ เดี๋ยวก่อนจะหยด ให้ดูก่อนครับว่าผมบิ้วประมาณนี้นะครับ นี่ผมลองครั้งแรกนะครับ แล้วก็ ไม่มีลวดตัวอย่างไม่มีอะไรนะครับ ตัดทีเดียวได้เลย งงเหมือนกัน คือตอนแรกคิดว่าจะโม ลวดยากหรือเปล่า ทำไปทำมา เฮ้ย ไม่ยากนี่นะ มันง่ายกว่าที่คิดเยอะเลยครับ แค่ดูให้เข้าใจแค่นั้นเองครับว่า ตรงไหนตรงไหนแค่นั้นเอง แต่ว่าคือถ้าใครชอบอะไรเดิมๆก็ นะครับ <laughs> ผมว่าอันนี้เหมาะกับ คนที่แบบชอบทดลองอะไรใหม่ๆครับ ผมว่าลอง นี่ครั้งแรกได้ ก็ไม่ได้ยากเย็นอะไรนะครับ ถ้าใช้ไปเรื่อยๆนี่ผมว่า ก็ชิลอะครับ ไม่ได้ยากเย็นอะไรครับ ดูแบบ เอ้ย ไม่ใช่เสาเวโล ไม่ใช่ แบบกูน ไม่ใช่แบบ อะไรอย่างนั้น แต่เอ๊ะ มันได้หรือเปล่า มันโมยากหรือเปล่า ไม่ได้ยากเลยครับ ลองผมโมได้ คุณโมได้ครับ นี่ครั้งแรกนะครับ ต้อง burn ก่อนครับ ลืม burn มาหลายคลิปละ แล้วขออนุญาต <laughs> ขี้เกียจนะครับ ขี้เกียจเปลี่ยนมุมกล้อง ขี้เกียจจริงๆ คืนนี้คืนลอยกระทงครับ เกี่ยวไหมเนี่ย ขอหยดเยอะๆแล้วกันครับว้า เอ้ย ไม่ได้ลองเลย เดี๋ยวขอเช็ดนิดนึงนะครับ เสื้อตามสไตล์ครับ แบบคนทำรีวิวเขาควรจะออกมาแล้วแบบสะอาดสะอาดนิดนึงหรือเปล่า อึ๊บ อ้าว เบี้ยว ไม่ใช่มุมนี้ มุมนี้จ้า ว้า ต้องหยดโชว์จากมุมนี้ใช่ไหมครับ อุ้ย ผมก็ช่างกะไรเนาะ เดี๋ยวชิมเลยนี่ ทีนี้มาลองดูครับ อยากรู้มานานแล้วเหมือนกัน เวลาแห่งการรอคอย โอ้ ควันท่วม <laughs> อันนี้รูลม2อันนะครับ เดี๋ยวผมลองลดให้เหลือรูลมเดียวนะครับ แต่พอรูลมเดียวแล้วก็จะเฉียงเฉียงนิดนะครับ ไปกะเอานะครับ เพราะผมมั่นใจว่าเกลียวของอะตอมแต่ละคนไม่เหมือนกันแน่เลย ของผมที่มีกล่อง2ตัวก็แบบเกลียวไม่เหมือนกันนะครับ มันลงมาไม่ค่อยจะพร้อมกันเท่าไหร่ ผมชอบ2รูเลยครับ ผมว่าถ้ารูเดียวคงต้องใช้ drip tip ที่สุดจะเลิศหรูของเขานะครับ ตัวแปลง drip tip นี่แบบโอ้โหมีเสน่ห์เหลือเกิน มันไม่ค่อยสัมพันธ์กันครับ drip tip นี้กับรูลมเล็กๆอันเดียวนะครับ ผมว่า2รูดีกว่า แหม่ปากมันนิดนึงนะครับ อ่ะพูดถึงข้อดีข้อเสียกันดีกว่าครับ เดี๋ยวขอปรับไว้ ตรงนี้สิมันถึงจะสวย โอ้โห เขามีความยืดหยุ่นมากนะครับ จริงๆแล้ว อ๋อ เจ้ารูลม4รูของเขาเนี่ย จริงๆเราใช้ได้ทีละแค่2รูแค่นั้นแหละครับ แต่ว่า เราสามารถเล่นได้นะครับ อ๋อ ถ้าอันนี้มันจะ ต้องใช้2รูคู่นี้เท่านั้นนะครับ คู่แรกไม่ได้ ถ้าเราใช้คู่แรกจะเป็นการเปิด อันนี้นะครับ เป็นการเปิดสำหรับ4คอยนะครับ รูลม ดังนั้นต้อง2รูนี้นะครับ 2รูคู่หลังนะครับ ผมเอียงให้ดูเลยเลอะไปหน่อย ขอเช็ดนิดนึงครับ ย่องไปเช็ดมานะครับ เมื่อกี้เลอะไปหน่อย โชว์หยดน้ำยาดีกว่าครับ โอ้ย อย่างนี้ผมก็ไม่ต้องใช้แคปแก้วแล้วดิ คือมือเดียวเลยด้วย ก็มือเดียวเหมือนกับการใช้แคปแก้วเลยนะครับเนี่ย คือ ผมทำให้ดู มือหนึ่งถืออย่างนี้ใช่ไหมครับ เปิดเลย อีกมือหนึ่งก็หมุนน้ำยา เอาฝาไว้ แล้วก็หยด โอ้โห ชิลเป็นไหนเนี่ย ข้อดีโคตรๆครับ design แบบ ชอบจังเลยครับ design เขา ขอเพิ่มไฟนิดนะครับ 75 แล้วกัน ควันไม่น้อยนะครับ กลิ่นโอเค สงสัยมันจะ expert อย่างที่เขาว่าจริงๆครับ แต่แล้วแต่คนถนัดนะครับ เดี๋ยวผมลองเอาอีกด้านหนึ่ง สวิงด้านนี้ก็ได้นะครับ โอ้ ยังไม่ชินครับเพิ่งใช้ ท่วมนะครับ พูดถึงข้อดีข้อเสียนะครับ ข้อดีคือ อันนี้แหละครับ เท่เนาะ คิดได้ไงเนี่ย design แต่ละอย่างแบบ ผมว่าโคตรล้ำเลยครับ ผมนี่ทำเลอะประจำเลยไหมเนี่ย ผมว่าถ้าไม่ได้ ถ่ายมุมแบบนี้ก็คงโอเคกว่านี้นะครับ เช็ดอีกทีครับ โอ้ยอะไรเนี่ยเต็มโต๊ะไปหมดเลย โอเคนะครับประกอบการตัดสินใจนะครับ เดี๋ยวขอเล่นมุกนี้ก่อนครับก่อนลา ขอบคุณ Steel Vape ด้วยนะครับ <laughs> ขอบคุณพี่ HIJK ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ ก่อนจากกันไปอย่าลืมกด Subscribe นะครับ แล้วก็กดไลค์แฟนเพจแล้วก็กด Follow ที่ Instagram ให้ด้วยนะครับ เดี๋ยวขอเช็ดแป๊บนึงครับ แม่จะเช็ดไปไหนเนี่ย โอเค แล้วพบกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ